ประกาศจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะฮะก็มีการประกาศแจ้งเตือนเรื่องราวของสาธารณภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะโดยเฉพาะวันนี้ครับ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งแล้วก็น้ำท่วมขังโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับพื้นที่ภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสุโขทัยที่อำเภอเมืองอำเภอศรีสัชนาลัยอำเภอสวรรคโลกครับอำเภอศรีสำโรงแล้วก็อำเภอกงไกรลาศด้วยนะครับขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้กล่าวไปเนี่ยเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเตรียมอพยพนะฮะเรื่องราวของกลุ่มเปราะบางออกจากพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยติดเตียงนะฮะ
ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุที่ต้องดูแลเป็นพิเศษเนี่ย
เด็กด้วย
ฟังข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติเนี่ยก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เตรียมอพยพในกลุ่มเปราะบางออกจากพื้นที่น้ำท่วมนะฮะและมีการขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงแล้วก็เตรียมถุงเรียกว่าเป็นถุงฉุกเฉินนะฮะอุปกรณ์ส่องสว่างรวมถึงกระสอบทรายพร้อมตรวจสอบระบบไฟฟ้าเพื่อป้องกันอันตรายจากกระแสไฟฟ้ารั่วนะฮะตลอดจนงดกิจกรรมและหลีกเลี่ยงบริเวณพื้นที่น้ำท่วมสูงด้วยครับ
ค่ะ ค่ะก็พื้นที่พระระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังในระยะสั้นนะคะพื้นที่ภาคเหนือนะคะก็จะมีที่จังหวัดเชียงรายค่ะก็อยู่ที่อำเภอเชียงแสนเชียงของเวียงแก่นแล้วก็อำเภอพานนะคะ
อืม ครับ
จังหวัดลำปางค่ะ อยู่ที่อำเภอวังเหนือค่ะจังหวัดพะเยาอยู่ที่อำเภอภูซางแล้วก็อำเภอปงนะคะจังหวัดแพร่อยู่ที่อำเภอลองและอำเภอวังชิ้นค่ะและจังหวัดน่านอยู่ที่อำเภอเมืองอำเภอทุ่งช้างอำเภอเชียงกลางอำเภอท่าวังผลาแล้วก็อำเภอบ่อเกลือค่ะอันนี้จะเป็นในส่วนของภาคเหนือนะคะที่
อืม ภาคเหนือ ในส่วนของภาคใต้ก็มีเช่นเดียวกันนะฮะเฝ้าระวังฝนตกหนักในช่วงระหว่างวันนี้เป็นต้นไปนะฮะภาคใต้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่อำเภอทุ่งสงอำเภอช้างกลางครับอำเภอสิชลที่จังหวัดระนองก็ที่อำเภอเมืองนะฮะอำเภอกะเปอร์อำเภอสุขสำราญที่จังหวัดพังงาครับอำเภอท้ายเหมืองอำเภอคุระบุรีตะกั่วป่าแล้วก็กระปงนะฮะรวมถึงที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยทุกอำเภอที่จังหวัดกระบี่ที่อำเภอคลองท่อมแล้วก็ที่จังหวัดตรังก็มีที่อำเภอสิเกาจังหวัดสตูลฮะที่อำเภอควนโดนและก็ควนกาหลงครับอืม
ค่ะ อืมนั่นเองจะเป็นพื้นที่ที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมขังในระยะสั้นนะคะก็ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางราชการแล้วก็ระวังอันตรายจากสัตว์และแมลงมีพิษนะคะอันตรายจากกระแสไฟฟ้าโดยเฉพาะบริเวณที่น้ำท่วมแนวสายไฟเสาไฟฟ้าหรือวัตถุสื่อนำกระแสไฟฟ้าต่างๆนะคะและระมัดระวังในการขับขี่ยานพาหนะบริเวณน้ำไหลผ่านค่ะเพื่อความปลอดภัยก็ควรงดการท่องเที่ยวในพื้นที่ถ้ำและน้ำตกไปก่อนช่วงนี้นะคะอันตรายมาก
ครับ อืม อืม ช่วงนี้งดก่อน งดก่อนนะฮะใครที่มี
ค่ะ
plan ก็ต้องบอกว่าระวังเรื่องของน้ำท่วมด้วยส่วนพื้นที่เฝ้าระวังระดับแม่น้ำโขงที่เพิ่มสูงขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลยก็มีที่อำเภอเชียงคานแล้วก็ที่อำเภอปากชมก็ต้องระวังที่อำเภอ อำเภอเมืองนะฮะที่ศรีเชียงใหม่ที่ท่าบ่อโพนพิสัยรัตนวาปีนะฮะของจังหวัดหนองคายเฝ้าระวังพื้นที่ของแม่น้ำโขงที่เพิ่มสูงขึ้นบึงกาฬก็เช่นเดียวกันครับที่อำเภอเมืองอำเภอปากคาดนะฮะอำเภอบุ่งคล้าแล้วก็บึงโขงหลงนะฮะรวมถึงที่จังหวัดนครพนมที่อำเภอเมืองบ้านแพงท่าอุเทนแล้วก็ธาตุพนมก็ต้องเฝ้าระวังแม่น้ำโขงที่เพิ่มสูงขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ควรเฝ้าระวังเลยนะคะ
อืม
นั่นก็คือพื้นที่เฝ้าระวังดินถล่มค่ะนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อันตรายมากๆเลยนะคะ
ครับ
บริเวณภาคเหนือนะคะที่ป้องกันพื้นที่เฝ้าระวังดินถล่มภาคเหนือจะอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะอำเภอเชียงของค่ะ และจังหวัดน่านอำเภอบ่อเกลือนะคะ ขอให้สองพื้นที่นี้ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดเลยหลีกเลี่ยงบริเวณพื้นที่เชิงเขาเสี่ยงภัยดินถล่มและเส้นทางที่มีกระแสน้ำไหลเชี่ยว หรือไม่อยู่ใกล้ลำน้ำนะคะ พร้อมกับวางแผนอพยพไปตามเส้นทางและสถานที่ปลอดภัยให้พ้นจากการไหลของดินนั่นเองค่ะ
อืม นี่คือสถานการณ์เกาะติดนะฮะที่ เอ็น บี ที ทู เอช ดี ของเราทางกรมประชาสัมพันธ์รวมถึงสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะฮะก็ได้มีการรายงานตลอดตั้งแต่เมื่อช่วงที่มีน้ำท่วมตั้งแต่แรกนะฮะจน
ค่ะ